โอเค เอาละนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมกรคงเองนะครับ วันนี้ผมต้องพูดเบาหน่อยนะครับ เพราะแม่นอนอยู่นะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มนะฮะ โอเค แล้ววันนี้ผมได้เกมนะฮะ เกมชื่อว่า Dead by Daylight Android พระเจ้าไม่อยากเชื่อ มันลง Android แล้วนะฮะ หุย Dead by Daylight อันนี้คือ เอ่อโอเค ถือว่ายอดเยี่ยมนะ เห็นนะ Dead by Daylight อันเนาะ อันเนาะ โอเค ลิงก์นะฮะ คืออยู่ใต้คลิปนะครับ คือ คือว่า โอเค ตั้งไปเถอะนะฮะ Dead by Daylight ของแท้นะ Android ด้วย Android นะฮะ โอเคนะ ผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะ โอเค แล้วคุณก็ต้องรอหน่อยนะ เพราะว่าผมยังหาไอ้นั่นไม่เจอไอ้ Data นะ ไม่เจอ แต่ Dead by Daylight ของแท้นะ ของแท้สัตว์รัสเซีย แท้จริงๆ Dead by Daylight Android นะฮะ พระเจ้าจอร์จ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้า นะฮะ Dead by Daylight ของแท้นะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวคลิป อันนี้ใช้เชด เชด สาม ดี นะฮะ ไม่ใช่เชด โอเคนะจะให้ลิงก์ไว้ข้างหน้าเป็นมีก้าแล้วนะ มีก้า สำหรับ Android ใครไม่มีนะฮะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ เอ่อ จะให้ Data ไว้นะฮะ Data เอ่อ Dead by Daylight เพราะยังผม หาแค่ตัวเกม เจอแค่ตัวเกมนะฮะ แต่ แต่ไอตัว ไอตัว Data ยังหาไม่เจอนะ โอเคนะคลิปผมผมจะให้อ่า ไอ้นั่นเลยก่อนนะ โอเค คลิปนี้จบไปแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย จุ๊บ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 